สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับต่ออีกเครื่องหนึ่งครับอยู่บ้านสามพร้าวทางกลับบ้านพอดี พอดีผมกำลังจะกลับลูกค้าก็เลยโทรไปบอกนะครับ ว่าข้าวมันออกกับแกบเยอะนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งครับ ตะแกรงแตก ตัวนี้คือตัวที่ติดมากับเครื่องนะครับ ตัวที่ติดมากับเครื่อง ก็นี่น่าจะโดนหินแล้วครับก็แตกอย่างนี้ ก็ ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับใช้เครื่อง ถ้ามีเสียงแปลกๆนะครับ ตอนนี้ก็แตกยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเกรดกลาง นะครับไม่ใช่รุ่นนี้ ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆในห้องการสีนะครับเรา เทิร์นไปไว้เลข0ได้ทันที แล้วมันก็จะออกมา ตอนนี้ผมมาส่งเองนะครับก็แนะนำให้ลูกค้าสี2รอบ นะครับค่อยจะได้เม็ดข้าวที่สวยแล้วก็เครื่องที่ทนทานด้วย โอเคผมเปลี่ยนตะแกรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับสวัสดีครับ